ที่นี่มันที่ไหนกัน
สวัสดีจ้า ฉันชื่อแอนนา ที่นี่คือคฤหาสน์ตระกูลร็อกวิกนะจ๊ะ <laughs> ไปอาบน้ำกันก่อนแล้วค่อยมากินข้าวดีไหม
<coughs> ผมคือพ่อบ้านประจำตระกูลรถวิดมีคำสั่งจากนายท่านครับ นายท่านสั่งมาว่าให้ถามชื่อคุณหนูว่ามีชื่อแล้วหรือไม่ และหากยังไม่มีนายท่านก็จะตั้งชื่อใหม่ให้คุณหนูครับ
ฉันไม่มีชื่อหรอกค่ะ
ครับ เช่นนั้นกระผมจะไปบอกนายท่านให้ตั้งชื่อให้นะครับ
ไง ชื่อใหม่ของเธอมาแล้ว
ต้องอ่านออกถึงจะได้ชื่ออย่างนั้นเหรอ ไม่เกินไปหน่อยหรือไง
ไม่ต้องห่วงนะถ้าอ่านไม่ออกฉันก็คิดชื่อดีๆไว้ให้แล้ว
หนูว่าน่าจะมีบางอย่างผิดพลาดนะคะ
เอ๋ผิดพลาดเหรอ หนูอ่านไม่ออกสินะ
ไม่ใช่ค่ะ ในนี้เหมือนจะเขียนไว้ว่า Tourist Dog Bit นะคะ พอมารู้ตัวอีกที เราก็กลายเป็นลูกบุญธรรมในตระกูลมือสังหารอันเลื่องชื่อที่สุดในจักรวรรดิไปซะแล้ว แล้วอย่างนี้เราจะอยู่รอดปลอดภัยดีไหมเนี่ย ติดตามเรื่องราวชีวิตบทใหม่ของฉันได้ใน ชีวิตใหม่ในตระกูลมือสังหาร อ่านได้แล้ววันนี้ที่ LINE WEBTOON